สำหรับการตรวจสอบนะครับว่าจำนวนใดหารด้วย9ลงตัวหรือไม่เนี่ยเราหลักการเนี่ยจะถ้าใครที่ดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นว่า หลักการเนี่ยคล้ายๆกับ การตรวจสอบว่าจำนวนใดหารด้วย3ลงตัวหรือไม่ก็คือมีอะไรครับถ้ามี9ตัดทิ้งถ้ามีนะครับถ้ามีเลขที่ผสมกันได้9เราก็ตัดทิ้ง เหลือเท่าไหร่เอาเลขโดดที่เหลือมาบวกกันจนเป็นเลขตัวเดียวนะครับถ้าเลขตัวเดียวเป็น9แสดงว่าจำนวนหารด้วย9ลงตัวนะครับ แต่ถ้าได้ตัวอื่นแสดงว่าจำนวนนั้นหารด้วย9ไม่ลงตัวแต่จะเหลือเศษเท่ากับเลขตัวเดียวที่ได้นะครับต่างจาก3การหารด้วย3ลงตัวนั้น ตัวเลขที่เหลือเป็นตัวเดียวเนี่ยจะเป็น3หรือ6หรือ9ก็หาร3ลงตัวทั้งนั้นนะครับแต่ว่านี่จะต้องเป็น9อย่างเดียวแต่พิเศษก็คือถ้าได้ตัวอื่นก็จะเหลือเศษเท่าตัวนั้นเรามาดูตัวแรกนะครับ 3,894,401นะครับผมเช็คดู มี9ตัดทิ้ง มี8กับ1ผมตัดทิ้งนะครับ8กับ1เหลืออะไรบ้างครับ เหลือ3 4แล้วก็4 3กับ4เป็น7 7กับ4เป็น11เป็นเลข2หลักอีกรวมกันจน เป็นเลขตัวเดียวปรากฏว่าเลขตัวเดียวนี้ได้2นะครับ ไม่ลงตัวฮะ แล้วก็เหลือเศษเท่าไหร่ด้วยครับเศษ2เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา 3,894,401 ไปหารด้วย9เดี๋ยวมันจะไม่ลงตัวแล้วเหลือเศษ2นะครับ ต่อไปดูตัวที่2ฮะ 43,973 มี9ตัดทิ้ง เหลือ4 4 3 7 3นะครับ4บวก3บวก7บวก3 3กับ7เป็น10 13 4เป็น17นะครับ17เป็นเลข1กับ7ก็เอามารวมกันอีกเป็น8ก็แสดงว่าหาร9ไม่ลงตัวนะครับ ไม่ลงตัวแล้วเหลือเศษ8ด้วยนะครับ ต่อไปดู 15,678 นะฮะ1กับ8ลงมาได้9ผมตัดทิ้งเหลืออะไรครับเหลือ5 6 7 5บวก6บวก7 5บวก6เป็น11 11กับ7เป็น18 1กับ8ลงเป็น9อ้าวอย่างนี้หารลงตัวนะครับ ต่อไป2 4 0 3 6 1 2นะครับ เราก็มาดู6กับ3เป็น9ผมตัดทิ้งนะครับเหลืออะไรมาครับเหลือ2 4แล้วก็1แล้ว2ผมเอา2บวก4บวก1บวก2 2บวก4เป็น6เป็น7 7กับ2เป็น9นะครับ เพราะนั้นก็ลงตัวนะครับ10584นะฮะ เนื่องจากว่า1กับ8เนี่ยมันเป็น9นะครับก็ตัด8กับ1ทิ้งไป5กับ4เป็น9ตัดทิ้งได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัดทิ้งได้หมดก็แสดงว่าหารได้9ลงตัวนะครับ นี่คือการตรวจสอบว่าจำนวนใดจะหารด้วย9ลงตัวหรือไม่นะครับ ซึ่งเราสังเกตสูตรคูณแม่9ดูได้นะฮะ9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45ท่านสังเกตไปเรื่อยๆจะเห็นว่าเลขโดดเนี่ยมันรวมกันได้9ทั้งนั้นเลยนะครับ9 6 54 9 7 63ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็คือเป็น วิธีที่จะช่วยให้การคิดของเราเร็วขึ้นนะครับ